สวัสดีค่ะ ต้อนรับชาวราศีพฤษภนะคะ เข้าสู่ channel ณัชชาพยากรณ์นะคะ ต่อจากนี้ไปนะคะ เป็นการพยากรณ์ดวงของชาวราศีพฤษภนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองนะคะ ว่าในช่วงเดือนนี้นะคะ ดวงของท่านจะเป็นยังไงบ้างนะคะ สำหรับท่านที่เพิ่งจะเข้ามาเยี่ยมชมในช่องณัชชาพยากรณ์นะคะ ก็ขอฝากนะคะ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ กดแชร์นะคะ ถ้าหากว่าฟังแล้วดีมีประโยชน์ต่อตัวท่านเองนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดแชร์ไปด้วยนะคะ การแชร์คือการให้เขาเรียกว่ายิ่งให้ยิ่งได้นะคะ แชร์ไปแล้วก็ท่านก็จะได้กุศลแด่ตัวท่านเองด้วย แล้วก็เป็นการให้ความรู้นะคะ ให้ความรู้ แก่คนที่เขายังไม่เคยได้ดูในคลิปนี้นะคะ เขาเรียกว่าการแชร์ไปเหมือนกับเป็นการเปิดดวงนะคะ เมื่อได้เห็นคลิปนี้นะคะ พยากรณ์ออกไปนั้นนะ ทุกทุกท่านที่ดูแล้วก็เหมือนกับเป็นการเปิดดวงได้รับรู้ในสิ่งต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นกับพวกเราในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ไปดูกันนะคะว่าในเดือนนี้ดวงของชาวราศีพฤษภนะคะ จะมีเหตุการณ์ใดบ้างเกิดขึ้นนะคะ ในการพยากรณ์นะคะ ก็จะใช้ไพ่สิบใบนะคะ เพื่อความครอบคลุมนะคะว่า ในช่วงเดือนนี้นะคะ ดวงของท่าน จะมีเหตุการณ์ใดบ้างเกิดขึ้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ ได้มาแล้ว สิบ ตำแหน่งนะคะ สำหรับดวงของพวกเราชาวราศีพฤษภนะคะ ว้าว ใบแรกก็โชคดีแล้วนะคะ ใบแรกก็เห็นใบแรกก็เรียกว่าเป็นไพ่เฮงนะคะ เป็นไพ่เฮงแล้ว The Wheel of Fortune นะคะ ถูกหวยรวยเบอร์ ขายที่ดินขายอสังหาริมทรัพย์นะคะเรียกได้ว่าเป็นฮวงจุ้ยที่ดีนะคะเรียกว่าจะโชคดีนะคะ ชาวราศีพฤษภเนาะ ใบที่สองที่จะมาประกบตัวพวกเรานะคะเป็นไพ่หมอดูเป็นไพ่ The Magician เป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดมีความรอบรู้ทำได้ทุกอย่างนะคะทำได้ทุกอย่างรู้ได้ทุกอย่างนะคะให้ทำอะไรก็สามารถทำได้มีความสามารถรอบด้านนะคะจะทำอะไรก็สำเร็จนะคะแต่ว่าเพียงแค่ว่าเวลามีปัญหาตัวเองจะแก้ไขตัวเองไม่ได้ต้องให้คนอื่นช่วยแก้ไขนะคะแต่เรื่องของคนอื่นพวกเราแก้ไขได้นะคะชาวราศี พฤษภเนาะ ในใบที่สามก็เรียกได้ว่าเป็นไพ่หมอดูใบหนึ่งนะคะคือก็คือไพ่เจ้าชายถือถ้วยนะเป็นไพ่ ก็เรียกได้ว่าคุณกำลังมีความคิดมีจินตนาการคิดจะทำอะไรใหม่ๆมีไอเดียที่ดีมีไอเดียที่แปลกใหม่ไม่เหมือนใครนะคะคิดอะไรได้ไม่ค่อยเหมือนใครมีไอเดียที่หลากหลายมีไอเดียที่เลิศหรูนั่นเองนะคะ ใบที่สี่เป็นไพ่ เพจ นะคะเป็นไพ่เจ้าชายไม้นะคะเป็นก็เรียกได้ว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคะเป็นไพ่เจ้าชายไม้เท้านั่นเองนะคะเป็นไพ่ที่ เป็นคนเก่งเป็นคนที่ คิดทำอะไรใหม่ๆอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆคุณสามารถทำได้หรือมีโอกาสได้เดินทางไปอย่างประเทศหรือว่าคุณอาจมีการเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมนะคะชาวราศีพฤษภเนาะ ในใบที่ห้านะคะเป็นไพ่ คนคุณจะมีเขาเรียกได้ว่าลูกหลานบริวารหรือคนที่อยู่รอบตัวคุณนะคะเป็นคนผู้ใหญ่ใจดีนะคะเป็นผู้ใหญ่ใจดีที่คอยให้ความช่วยเหลือคุณนะคะหากแม้คุณมีปัญหาใดก็แล้วแต่ผู้ใหญ่คนนี้เขาจะช่วยเหลือคุณโดยที่ไม่ได้หวังสิ่งใดตอบแทนนะคะเป็นคนดีคนเก่งรวมถึงตัวคุณเองเป็นคนที่ ชอบเขาเรียกได้อะไรอ่ะเขาเรียกว่าตกเย็นมาอาหารเต็มโต๊ะหรือชอบกินชอบอ่ะดื่มนะคะสร้างความสุขให้ตัวเองไม่ทุกข์ไม่ร้อนไม่เครียดนะคะทำก็เรียกได้ว่า ต่อให้มันอยู่ในยุคที่ หลายๆท่านอาจจะมีความทุกข์แต่พวกเราชาวราศีพฤษภนะคะก็ปรับตัวได้นะ มีก็เรียกว่าเป็นคนเก่งเป็นคนที่มากความสามารถทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จแถมยังมีคนช่วยเหลือที่ดีมีบริวารที่ดีนะคะ ใบที่หกนะคะเป็นไพ่ สองถ้วยนะคะเป็นไพ่สองถ้วยนั่นก็หมายความว่าชาวราศีพฤษภนะคะในเวลานี้คุณอาจกำลังมีความคิดนะคะที่อยากจะทำอะไรใหม่ๆหรือมีผู้ร่วมหุ้นหรือได้ พบ คนที่รู้ใจนะคะมาร่วมกันลงทุนร่วมหุ้นหรือพบรักพบคนถูกใจนั่นเองนะคะชาวราศีพฤษภนะ ในตำแหน่งที่เจ็ดนะคะเป็นไพ่ The Temperance นะคะ เป็นไพ่ที่ ปรับเปลี่ยน โยกย้ายนะคะเป็นไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งแก้ไขคุณอาจจะมีการแก้ไขปรับเปลี่ยนไม่ว่าจะเป็นสถานที่ทำงานหรือที่บ้าน ถ้าไม่ได้ย้ายที่อยู่อาศัยคุณก็อาจจะปรับเปลี่ยนโยกย้ายโต๊ะนั่งทำงานโต๊ะนั่งเล่นหรือที่นอนหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะหรือบางท่านอาจจะมีโอกาสได้ปรับเปลี่ยนงานแต่กำลังชั่งจิตชั่งใจอยู่จะเปลี่ยนดีหรือไม่เปลี่ยนดีก็เรียกได้ว่าเป็นไพ่อยู่ในตำแหน่งแก้ไขของคุณนะคะบางท่านอาจจะได้เดินทางไป สถานที่ทำงานใหม่ไปหางานใหม่ไปทำงานใหม่ปรับเปลี่ยนงานใหม่หรือ โยกย้ายโต๊ะนั่งทำงานก็เป็นได้นะคะชาวราศีพฤษภเนาะ ในตำแหน่งที่แปดนะคะนั่นก็หมายความว่าคุณได้เดินทางเป็นเจ้าชายดาบขี่ม้านะคะก็เรียกได้ว่า Nine of Swords นะก็คือคุณมีโอกาสได้เดินทาง ไป แบบไม่ได้ตั้งตัวนะคะมีโอกาสได้เดินทางไปโน่นมานี่อยู่เป็นประจำหรืออาจจะเป็นคนที่ ต้องทำงานเกี่ยวกับการขนส่งต้องเดินทางไปโน่นมานี่อยู่ตลอดเวลาก็เป็นได้นะคะชาวราศีพฤษภเนาะ หรืออาจจะแบบ เดินทางไปทำอะไรแบบกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวก็เป็นได้เช่นกันนะคะ ก็ในระหว่างเดินทางก็อย่าใจร้อนนะคะอย่าอารมณ์หงุดหงิดทำจิตใจให้สบายนะคะ ในตำแหน่งความคิดจินตนาการของคุณเป็นไพ่สิบเหรียญโอ้ว้าวนะคะ เป็นไพ่เงินนะคะคุณอาจจะโชคดีนะคะซื้อหวยถูกหวยรวยเบอร์หรือคนที่ทำการค้าการขายค้าขายได้เงินได้ทองหรือขายที่อยู่ที่ดินขายอสังหาริมทรัพย์ก็เป็นได้นะคะจะได้เงินก้อนใหญ่นะชาวราศีพฤษภนะ คุณกำลังคิดในเรื่องเงินนะคะ คิดในเรื่องเงินคุณก็จะได้เงิน เพราะว่า เป็นไพ่ที่ดี เพราะว่า ตัวตนของคุณก็ The Wheel of Fortune ล้อหมุนได้ตังค์บางท่านอาจจะต้องเดินทางถึงจะได้เงินนะ ในตำแหน่งที่สิบนะคะ เป็นไพ่ The Judgment นะคะ เป็นไพ่เขาเรียกว่าเป็นไพ่ เทวดาเป่าปี่ เทวดาให้พร ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วนะคะ ทำความดีนะคะ ก็มีคนเห็น ทำสิ่งไม่ดีก็มีคนเห็น เพราะฉะนั้นถ้าคุณทำดี สิ่งที่ผ่านมาคุณสร้างมา ทำมานะคะ คุณก็จะได้ดีตามนั้นนะคะ ก็เรียกได้ว่า ถ้าในเวลานี้นะคะ คุณ บางท่านอาจจะมี อะไรที่มันไม่ดีนะคะ สิ่งเหล่านั้นมันจะถูกแก้ไข นะคะ หรือคนที่เคยทำอะไรมาไม่ดีนะคะ คุณก็จะถูกตัดสินหรือจะถูก ละโทษละกรรมให้นะคะ เพราะว่าเทวดาท่านเป่าปี่ท่านอวยพรแล้วนะ เพราะฉะนั้นคุณก็จะ พ้นทุกข์พ้นเคราะห์นะคะ ชาวราศีพฤษภนะ จะพ้นทุกข์พ้นเคราะห์พ้นอะไรต่างๆ จะประสบโชคดีแล้วต่อไปนี้คุณจะโชคดีนะคะ สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะ ล้อหมุนแล้วได้ตังค์ หรือคุณจะโชคดี จะถูกหวยรวยเบอร์ หรือจะได้เงินจากการค้าการขายจากการขาย ทรัพย์สมบัติที่อยู่อาศัย หรืออสังหาริมทรัพย์นะคะ บางท่านจะโชคดีเกี่ยวกับที่บ้านของคุณนะ ชาวราศีพฤษภวันอาทิตย์นะ อันนี้วันอาทิตย์นะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ คนเกิดวันจันทร์คุณอาจมีโอกาสได้ร่วมหุ้นได้ลงลงทุนนะคะ กับคนรู้ใจหรือจะได้พบรักพบคนถูกใจ หรือมีโอกาสได้แต่งงานสูงเลยทีเดียวนะคะ คนเกิดวันจันทร์นะคะ สำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ชาวราศีพฤษภคุณกำลังมีความคิดมีจินตนาการ มีไอเดียที่ดี มีไอเดียที่บรรเจิดคิดอยากจะทำโน่นทำนี่นะคะ เป็นคนที่มีความคิดดีนะคะ แล้วก็คุณก็จะได้สิ่งดีๆนะคะ เป็นคนที่ดีมีจิตใจที่เมตตานะคะ เป็นคนที่ เก่งในเรื่อง ศิลปะ อาจจะทำงานเกี่ยวกับศิลปะการโฆษณาประชาสัมพันธ์ก็เป็นได้นะคะ ชาวพฤษภวันอังคารนะ สำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะ ชาวราศีพฤษภคุณมีโอกาสได้ปรับเปลี่ยนได้โยกย้าย ไม่ว่าจะเป็นโยกย้ายสถานที่ทำงาน สถานที่อยู่อาศัย หรือได้ปรับเปลี่ยน ถ้าไม่ได้ย้ายสถานที่ก็ย้ายปรับเปลี่ยนในเรื่องที่ตั้งของโต๊ะนั่งทำงานก็เป็นได้นะ หรือคุณกำลังตัดสินใจอยากจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ อยากจะโยกย้ายสถานที่ใหม่ๆ หรืออาจจะได้ซื้อบ้านหลังใหม่ ย้ายไปอยู่บ้านหลังใหม่ก็เป็นได้นะคะ ชาวราศีพฤษภเนาะ คนเกิดวันพุธ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ คุณมีโอกาสได้เดินทางแบบไม่คาดคิด หรือได้เดินทางไปโน่นมานี่อยู่ตลอดเวลานะคะ ชาวราศีพฤษภวันพฤหัสนะ อาจจะ เป็นคนส่งของส่งสินค้าขับรถขนส่งก็เป็นได้นะคะ ชาวราศีพฤษภนะ สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ คนเกิดวันศุกร์คุณมีโอกาสได้จากเงินก้อนใหญ่ได้ถูกหวยรวยเบอร์ หรือได้เงินจากการทำงานของคุณ จากการค้าการขายของคุณ จากขายอสังหาริมทรัพย์ หรือขาย ที่เป็นอะไรที่เป็นทรัพย์สมบัตินะคะ หรือที่อยู่อาศัยต่างๆนะ ก็จะได้เงินก้อนใหญ่นั่นเองนะคะ ชาวราศีพฤษภวันศุกร์นะคะ สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ วันเสาร์นะคะ อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวพันกับคุณอยู่ คู่ของคุณก็เป็นคนเก่งนะคะ ตัวคุณเองก็เป็นคนเก่ง เทวดาท่านเป่าปีอวยพร ถ้าคุณสร้างความดีคุณจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปไกล ถ้าหากว่าคุณทำผลิตภัณฑ์อะไรขายก็แล้วแต่คุณก็จะ ขายดิบขายดี เพราะว่าท่านอวยพรให้คุณนะคะ หรือถ้าใครมีเคราะห์กรรมที่รู้สึกที่ผ่านมามันย่ำแย่เหลือเกิน คุณก็จะพ้นทุกข์พ้นเคราะห์นะคะ ชาวพฤษภวันเสาร์ โดยรวมนะคะได้ผลหมดแต่เด่นๆของแต่ละวันที่แม่หมอได้อธิบายมานะคะ ก็เด่นแต่ละคนไปนะ แต่โดยรวมก็กระทบกันทั้งหมดทุกวันนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะโชคดีนะ ก็ขอฝากนะคะสำหรับใครที่สนใจสักลายมือเสริมดวงเฮงสามเส้นรวยนะคะ การสักเป็นการลงอักขระบนฝ่ามือนะคะ ใครที่เคยสักบ้างแล้วก็จะทราบนะคะ ใครที่ยังไม่เคยสักก็จะบอกว่ามันไม่เจ็บค่ะ มันไม่เจ็บนะ ก็จะมีการลงยาชาให้หรือใครที่อยากจะเน้นให้ให้ติดอยู่นานๆนะ ก็จะลงลึกให้นะคะ แต่ถามว่าจะเจ็บไหมอ่ะมันมียาชาก็จะไม่เจ็บ แต่คนที่ไม่ลงลึกเลยก็จะไม่รู้สึกเลยว่าเจ็บนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะคะ ก็อย่าลืม นะคะ ทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ ที่ จะมีวางหมายเลขโทรศัพท์ หรือทักเข้ามาที่ณัชชาพยากรณ์ได้นะคะ การสักนะคะก็จะเป็นการเหมือนการเปิดเส้นทางนะคะเปิดเส้นทางให้พวกเราเดินได้สะดวกขึ้นนั่นเองนะคะเหมือนกับเส้นทางมันมีขวากน้ำขวางกั้นอยู่นะคะหรือมีเราขับรถอยู่มันมีน้ำมีท่อนไม้มีอะไรมาขวางกั้นอยู่มันไม่สามารถไปได้นะคะการสักลายมือก็เหมือนกับการขีดเส้นทางให้มันโล่งให้มันเตียนให้เราเดินได้สะดวกนั่นเองนะคะ เป็นการขีดเส้นวาสนาหรือเส้นถูกหวยนะคะเขาเรียกว่าเส้นถูกหวยนะคะเพื่อให้เราได้มีโชคเพื่อให้เราไม่ว่าจะเป็นโชค จากการเสี่ยงแบบฟลุกๆหรือจากการทำงานทำให้เราได้โชคจากตรงนั้นทำมาหาเงินได้ เรียกว่าไม่เหนื่อยจนเกินไปหรือว่าคนที่อยากเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นสสเป็นรัฐมนตรีถ้าท่านไม่มีเส้นเกียรติยศคุณก็ไม่สามารถที่จะไปสมัครสอบที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งขึ้นไปได้นั่นเองนะคะก็จะมีเส้นนั้นด้วยนะคะ รวมไปทั้งนะคะเส้น สำหรับคนที่พรีเซนต์สินค้าเน็ตไอดอลหรือว่านักเรียนนักศึกษานะคะเส้นนี้จะช่วยให้คุณชอบเรียนชอบรู้ชอบไขว่คว้าหาความรู้เรียนได้สูงที่สุดเท่าที่คุณอยากจะเรียนนะคะคือเส้นนี้ก็จะเป็นเส้นพุทธนั่นเองนะคะบางท่านไม่มีเส้นนี้คุณก็จะไม่ชอบเรียนนะคะสำหรับบางท่านที่ไม่มีเส้นนี้นะจะไม่ชอบเรียนพ่อแม่ให้เรียนก็ไม่อยากเรียนมีแต่อยากเล่นอยากจะอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าไม่มีทักษะในการพูดในการเจรจาต่างๆนะคะก็จะสักให้นะคะสามเส้นรวยนะคะใครที่สนใจก็อย่าลืมนะคะทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ ราคาอยู่ที่นะคะปกติราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย ปัจจุบันนะคะจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะใครที่สนใจนะคะก็อย่าลืมรีบทักเข้ามาสอบถามนะคะจัดโปรโมชั่นเป็นช่วงที่ในยุคนี้นะคะที่เราจะต้องช่วยกันนะคะพบกันได้ครึ่งทางนะคะไม่ใช่ครึ่งทางนะเรียกว่าจะค่อนทาง <laughs> นะคะก็อย่าลืมทักเข้ามานะคะหวังว่าพวกเรา จะ ประสบความโชคดีนะคะไพ่พวกเราไพ่สวยมากนะในเดือนนี้นะคะโชคดีนะคะจะทำอะไรขอให้ประสบความสำเร็จขอให้โชคดีนะคะถูกหวยรวยเบอร์แล้วก็ทำงานได้เงินเป็นกอบเป็นกำมาเลี้ยงครอบครัวนะคะให้พ้นภัยในปัจจุบันนะคะ ในเรื่องภัยต่างๆพวกเราก็เรียกว่าคงไม่เจอเพราะไม่มีไพ่ร้ายนะเพราะมีไพ่ร้าย ก็ขอให้ทุกท่านนะคะโชคดีพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ